ครับผมก็สวัสดีกันตอนถึงป่าเที่ยวครับผมอยู่กับผมครับพานมอสริมมูล เกาะพันเนกครับผม หามา จะครึ่งวันแล้วครับ พึ่งมาเจอครับ นู้นกับพึ่ง น่าจะดุครับผม อ่ะเดี๋ยวขอเตรียมของครับผม ให้พันเนกตีทอยครับ สำหรับผมก็ กำลังเตรียมของครับ รอขึ้นครับให้พันเนกตีทอยให้ครับผม กล้องก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เตรียมถุงเตรียมของขึ้นครับ เซฟตัวเองครับผมช่วงนี้พึ่งดุครับ ยานแล้วพี่เนก <coughs> น่าจะดูอยู่พี่ นี่ครับ ปลอกแขน ถุงมือ ไปรอลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นไงครับของบุญ ไปครับผม ไปลุ้นบนต้นครับ ไอ้พันนี่ตีทอยขึ้นไปครับ จะได้อีกจักหน้อย เดี๋ยวผมตีขึ้นเองครับนี่ เดี๋ยวพากันไปลุ้นด้านบนครับว่าเป็นยังไง ต้นลังครับผม ต้นเต็งต้นลัง โอเคครับ ให้พันเนกตีไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวผมขึ้นต่อครับ โอเคครับ ไปครับ ครับผม ขึ้นมาถึงแล้ว นี่ครับถึง น้ำสวยๆเลยครับ โอเคครับ ตั้งกล้องไว้แถวนี้นะครับผม แล้วก็เริ่มตัดกันเลยครับพี่น้อง อึ๊บ ครับผม จะเห็นอยู่ประมาณนี้แหละครับผม เริ่มตัดเลยครับ ลมก็แรง สามวันเลยพี่น้องลมอย่างแรงเลย เอาปาดหัวน้ำกันครับผม โอ้ยมาไล่ หัวน้ำงามเลย พี่น้อง น้ำสวยครับ ส่วนล่าง ปาดไปเลยกันครับ แล้วก็ไปทำบอลใหม่ครับ พอครับผม เดี๋ยวหาบอลใส่ถุงมือไว้ก่อนเผื่อลงไปมันต่อครับ อู้ควัน ลมก็ยางแรงครับพี่น้อง แต่ไปปัดได้กินอยู่ครับ เนกดูมีดเด้อ โอเคครับลงต้นด้วยกันครับผม ไปครับผมโอเค